สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บางแสนนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปโซนของหาดวอนภานะครับ หรือว่าโซนชายหาดบางแสนนะครับ วันนี้ผมพามาดูบริเวณแหลมแท่นนะครับ ไปดูจุดที่ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของบางแสนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มากับ Ozone OK นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากไปกดติดตามช่อง Ozone OK ด้วยนะครับ ไปครับลุยครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับของ แหลมแท่นนะครับ ซึ่ง บางคนเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยครับว่าแหลมแท่นเนี่ยอยู่ที่บางแสนนี่เองนะครับ แล้วก็อยู่ ใกล้ๆกันนะครับ ก็อยู่คนละโซนเห็นไหมครับ สวยไหมครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับ แถวนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ น้ำใสเลยนะครับ จริงๆอ่ะบางแสนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เลยสุดไปนู่นจะเป็นวอนภานะครับ ถ้าเราขับรถมาเนี่ย ตรงนี้ นะครับจะผ่าน หาดบางแสนก่อนนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแหลมแท่นนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะมีบรรยากาศ เป็นเหมือนแหลมที่ยื่นออกไปในทะเลครับ บรรยากาศดีมากครับผม บริเวณตรงนี้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยครับ เราจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้โอ้โหบรรยากาศดี ดีมากนะครับ ดีมากจริงๆนะครับ ก็ช่วงฝั่งนู้นนะครับตรงนู้นเป็นจุดเช็คอินนะครับแหลมแท่นอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เลยถัดไปก็จะเป็นตลาดคนเดินบางแสนนะครับ ที่จะมีทุกวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างครับ นี่ครับตรงนี้ถ้าถ่ายรูป ออกมาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลย อย่างที่บอกครับตรงนู้นฝั่งนู้นจะเป็นบางแสนนะครับ นี่ทะเลช่วงเช้าๆนะครับ ของ วันธรรมดาครับวันนี้ผมพามาวันธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูครับน้ำใสไหม นี่เป็นไง น้ำใสมากนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ตรงนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมที่จะเล่นน้ำกันนะครับเพราะน้ำค่อนข้างที่จะลึก นะครับก็จะไปเล่นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งบางแสนนะครับแต่ก็มาถ่ายรูปได้ครับ มาถ่ายรูปได้ เด็กๆก็มาได้นะครับ แถวเนี้ย นะครับ มาถ่ายรูปมาวิ่งเล่นได้ตอนเย็น นะครับ ยิ่งช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมเขาจะจัดเป็นเหมือนคล้ายๆสวนสาธารณะนะครับ มานั่งเล่นได้มาเล่นได้นี่ตรงนี้มีพี่ๆเขากำลังตกหมึกตกปลากันอยู่ด้วย ครับอ๋ออันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ถ้าเราเดินออกไปถ่ายรูปเนี่ย ค่อนข้างที่จะ work เลย ไปครับลุยกันต่อครับผม นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับแหลมแท่นเนี่ยครับเห็นไหมเขียนเลยแหลมแท่นนะครับ นู่นบรรยากาศ โอ้สวยมากครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเขาสามมุก นะครับ ที่เราสามารถขึ้นไปดูวิวได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเขาสามมุกด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ว่าเขาสามมุกสวยขนาดไหนครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับผม นี่นะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขึ้นมาชมวิวตรงเขาสามมุกนะครับนี่ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะครับร้านกาแฟสวยๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับผม ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับเขาน่าจะเปิดประมาณ10 โมง ข้างๆกันนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะลงไปดู ทะเลได้นะครับ ก็เป็นจุดที่ ส่วนใหญ่เขาชอบลงไปถ่ายรูปกันนี่นะครับ ลงมาข้างๆนะครับ เดินลงมานะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ พอดีน้ำขึ้นสูง นะครับ แต่ว่าเขาก็มี ถ่ายรูปได้อยู่นู่นนะครับ ยาวไปตรงนู้นเลยนะครับ จุดถ่ายรูป นะครับ บางวันที่น้ำขึ้นไม่สูงเนี่ย ทะเลตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ ไม่ครับนี่ตรงนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับ กับเขาสามมุกครับ บางแสน เขาสามมุกนี่เป็นบรรยากาศวิวด้านบนนะครับ ของเขาสามมุก นะครับ ซึ่งเมื่อกี้อย่างที่บอกครับพาไปแหลมแท่นมาแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบางแสนเลยนะครับ ซึ่งอยู่ติดกัน นะครับ เป็นเส้นเดียวกันก็ขับรถขึ้นมานิดเดียว ครับโอ้ บรรยากาศ ดีมากครับ ลมเย็นๆสบายๆครับ เช้าๆแบบนี้ โอ้มีเรือด้วย นู่นแล้วก็วิวฝั่งนู่นเป็นวิวของบางแสนนั่นเองนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ บางแสนเนี่ยก็มีหลายจุดเลยนะครับ ที่ให้เราเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดวรภา หาดบางแสนเขาสามมุก แหลมแท่นนะครับ ใช่ครับตรงนู้นแหลมแท่นนะที่เที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับบางแสน โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากไปกดติดตามช่อง Ozone OK ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในช่อง Ozone OK ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่องปริญญาพาลุยไปครับ เราก็เที่ยวสไตล์เราแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับไปเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ